สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ ทุเรียน ทุเรียนมื้อนี้เด้อสิเว้าสู่ฟัง เป็นทุเรียนพันธุ์เนี่ย ไปถามแม่ค้ามี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเนาะเพิ่นเว้าว่า คุณครูคุณครูมีคลิปเมื่อกี้ก็กินทุเรียนแล้วล่ะ เจ้ากินทุเรียนพันธุ์อันนี้ให้แหน่ ไปถามแม่ค้าดูว่ามีบ่ว่าซั่นด้วยความซื่ออาจสิซื่อหรือก็ซื่อบื้อก็บ่จัก แกะเองเด้ออาจสิบ่งามแหน่ <laughs> ก็เลยไปถามแม่ค้าว่า ตามที่เขาคอมเมนต์นั่นล่ะ แม่ค้าขาแม่ค้าขาเอ่อ จะซื้อทุเรียนไปทำคลิปทำลง YouTube นะว่านะแล้วนี่นี่เขาก็เลยถามว่า ซื้อพันธุ์หมอนทองแนวสั่นเขาบอกให้หนูมาถามแม่ค่ะ ว่าทุเรียนพันธุ์หมอนทองมีบ่ว่าสั่นขออนุญาตเด้อค่ะเว้าตามความจริงแล้วเนี่ย อืม แม่ค้าก็เลยมองหน้าแม่ค้าก็เลยว่า หมอนทองไม่มีมีแต่หมอนทองพะนะ <laughs> บัดนี้จะถามอีกมัน อืม จัดให้แล้ว มันมีแต่หมอนทองชะนีกระดุม พวงมณีค่ะ กรอบนอกนุ่มใน แต่อาจสิบ่สวยแหน่เพราะว่าปอกเอง อืมเลิศแฮงอืม อืม ลูก อืม อืม บอกไว้ก่อนว่า ทั้งหมดนี้ซื้อมา แปดโล แปดขีด สามหน่วยค่ะ สามลูก หวาน แซ่บ ก็เลยเอามาปอกเอง อืม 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 ฝนกำลังตก บอกให้ฉันถามฉันก็ถามอีหลีนะเจ๊ อืม อยู่ในนี้อาจสิสีซีดแหน่แต่ว่าในความจริงสีมันบ่ได้ซีดเด้อค่ะเนี่ย มัน ปรับไฟไม่ค่อยได้ อืม ไม่ใช่ทุเรียนอ่อน อืม กินอันนี้แล้วสิกินข้าวต่อเซยค่ะนะ อืม เท่านี้อ่ะพอดี บ่กรอบโพด ไปซื้อตรงที่เขาขายส่ง ตลาดเลย ตลาดขายส่งเลยแหละ ยกเข่งกิโลละหนึ่งร้อยบาท ในอ่า ลูก ไม่เกิน สี่โลละมั้ง ซื้อแบบนี้กิโลละร้อยยี่สิบบาท แต่เจ้าต้องมาปอกเองเด้ เขาปอกให้อยู่ ขีดขีดให้ซื่อๆนะ อืม อืม แซ่บ อืม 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 ฝนตก หน่อยๆเด้อ อึ่งก็สิออก ต้มอึ่งก็แซบเด้อค่ะ อยากกินคือกันแต่ว่าหาซื้อบ่ได้ อืม ต้มใส่ใบบักขาม ตำแจ่วส้ม อืม อื้อหือ เหลือไว้ให้น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ส่วนเหลืออันนี้ก็เราก็แบ่งปันเด้ บ่แม่นว่ากินไม่หมดแล้วทำยังไงเนาะ คนถ่า ถ่ากินก็มีอยู่แต่ว่าบ่ได้เข้ากล้องซื่อๆ <laughs> เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ